สวัสดีค่ะ องค์การเภสัชกรรมสนับสนุนโครงการจัดหาและบริการดวงตาของศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทยเป็นปีที่ 5 แล้วค่ะ เภสัชกรหญิงสุจิดาชุติมาผู้ช่วยผู้อำนวยการ เป็นตัวแทนองค์การเภสัชกรรม มอบเงินสนับสนุน 1 ล้านบาท ให้แก่นายเดชบุญนาค ประธานคณะกรรมการจัดหาและบริการดวงตาแห่งสภากาชาดไทย พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงลลิดาปริยกนก ผู้อำนวยการศูนย์ดวงตา โดยการมอบเงินในครั้งนี้ค่ะ เป็นการสนับสนุนโครงการจัดหาและบริการดวงตา เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา 82 พรรษา ซึ่งองค์การเภสัชกรรมให้การสนับสนุนมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี 2552 จนถึงปี 2556 รวมเป็นจำนวนเงินทั้งหมด 5 ล้านบาท เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ด้านการพัฒนาระบบการจัดหาและบริการดวงตา ตลอดจนพัฒนาคุณภาพบุคลากรให้มีศักยภาพและประสิทธิภาพ ในการขับเคลื่อนโครงการให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ต่อไปค่ะ ถือเป็นการสนับสนุนองค์กรภาคสังคมที่จะช่วยสร้างประโยชน์ เพื่อการเข้าถึงการรักษาของผู้ป่วยยากไร้ได้อีกทางหนึ่งค่ะ